สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็มาต่อกันที่ม่านฮวาเรื่องอยู่หรือตายในฐานะตัวร้ายตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ แล้วนะคะ คือรอมาค่อนข้างนานเลย ยังไงก็ไปฟังกันเลยค่ะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ก็คือหลังงานแต่งของไปจูกับชานหลิน ก็มีชายลึกลับคนนึงมาถามหาพระเอกกับแม่สื่อ ซึ่งชายคนนั้นนะคะก็เป็นทหารจากหนานเยี่ยน และพอทหารคนนั้นได้พบกับพระเอกนะคะ เขาก็ได้บอกสถานการณ์ให้พระเอกรับรู้ ว่าศึกตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไง ทหารหนานเยี่ยนของเราสู้จนถึงขีดจำกัดแล้วนะ แถมตัวพระเอกที่ยังหาไม่เจอก่อนหน้านี้เนี่ยก็เหมือนบั่นทอนจิตใจของทหารไป เหมือนเสียขวัญกำลังใจ พอพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นนะคะ เขาก็หันไปหานายเอก นายเอกก็แบบเออทำหน้าเข้าอกเข้าใจ แล้วก็บอกว่าอาการของพระเอกเนี่ยยังไม่หายขาด เดี๋ยวนายเอกจะไปที่โรงหมอเพื่อจัดเตรียมยาให้พระเอก แต่พอนายเอกที่เดินไปที่โรงหมอนะคะ ก็ได้ยินไปจูกับท่านหมอเนี่ยเถียงกันอยู่ เพราะว่าหมอที่ทหารรัฐหนานเยี่ยนเนี่ยได้รับการบาดเจ็บ เลยอยากให้ท่านหมอคนนี้เนี่ยไปช่วยที่กองทัพแทน ซึ่งไปจูก็ไม่ได้อยากให้พ่อตัวเองไปนะคะ เพราะพ่อแก่แล้ว แต่พ่อเนี่ยก็บอกว่าไปจูเพิ่งแต่งงานเข้าใจไหม นายเอกก็เลยเข้าไปนะคะ สุดท้ายพูดคุยเบ็ดเสร็จจบว่านายเอกจะไปแทน จากนั้นพอพูดคุยตรงนั้นจบปุ๊บ นายเอกก็กลับมาที่ห้องตัวเองนะคะ ก็มีพระเอกที่รออยู่ ทั้งคู่ก็ได้นั่งพูดคุยกัน และพระเอกก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ตอนในกระท่อมนะคะ ตอนที่ฝนตกหนัก นายเอกก็แบบเออเออข้าขอโทษนะ ที่หลอกเจ้าว่าเป็นชาหลินขอโทษต่างๆนานานะคะ และพระเอกก็ได้สารภาพไปว่าวันคืนเหล่านั้นข้าไม่ได้ตาบอด ข้ารู้มาตลอดว่าเป็นเจ้า คำพูดเหล่านั้นที่ข้าพูดออกมาก็คือพูดกับเจ้า ข้าชอบเจ้า จากนั้นนายเอกที่ฟังอยู่นะคะ ก็ตกใจว่าชอบเหรอ ชอบแบบไหน ชอบมันมีหลายแบบนะ เจ้าหมายความว่ายังไงกันแน่ จากนั้นพระเอกก็เลยเข้าไปโอบกอดนายเอกนะคะ โอบกอดแบบแนบชิดเลยนะ เพื่อให้นายเอกเนี่ยแบบสงบสติอารมณ์ตัวเองลง จากนั้นพระเอกก็พูดขึ้นว่า เสี่ยวอี้อัน ฟังข้าให้ดีนะ ซึ่งตอนนี้น้ำหวานขออ่านนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนแบบว่าเห็นทุกคำพูดเลยอะข้าชอบเจ้าในแบบที่คิดอยากมัดเจ้าไว้กับเตียงข้า ไม่ให้ได้พบเจอใครอื่นนอกจากข้า ปรารถนาให้เจ้าอยู่ในอ้อมกอดข้า อ้อนวอนขอความเมตตาจากข้าในทุกค่ำคืน อยากจะเห็นเจ้าที่ไม่อาจทนรับการกลั่นแกล้งของข้า จนมือคว้ากำผ้าปูแน่น หางตาแดงรื้นระเรื่อก็เพราะข้า เสี่ยวอี้อัน ความชอบของข้าเจ้าเข้าใจหรือไม่ แบบนี้นะคะทุกคน พี่เยี่ยนแบบว่าบทจะบอกชอบบอกอะไรก็ตรงเป๊ะแบบตรงโหไม่อ้อมค้อมเลยพระคุณ แล้วพอหลังจากนั้นพระเอกก็เหมือนพูดแกบังคับให้นายเอกตอบว่าเข้าใจที่ว่าตัวเองรู้สึกยังไงนะคะ และพระเอกก็ปล่อยให้นายเอกนอนสงบสติลง นายเอกก็นึกไปถึงเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างทั้งคู่ และจากนั้นพระเอกก็เลยบอกกับนายเอกว่าเขาเนี่ยต้องกลับไปที่ค่ายทหารไว้ยึดเมืองอะไรเสร็จจะกลับมาเอาคำตอบจากนายเอก แต่แล้วนายเอกก็ตอบไปว่าที่จริงนายเอกก็ต้องกลับค่ายไปกับพระเอกนั่นแหละ สุดท้ายนะคะวันรุ่งขึ้นนายเอกก็ได้เข้าไปร่วมขบวนของทหารพระเอก ทหารที่มาตามพระเอกก่อนหน้านี้ค่ะ ก็อาสาให้นายเอกเนี่ยขึ้นมาอยู่บนม้าตัวเดียวกันแต่นายเอกก็ต้องพูดปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่าเพื่อป้องกันผู้ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ เพราะพี่เยี่ยนของเรานะคะ ในนิยายดั้งเดิมที่นายเอกอ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนขี้หึงมาก นายเอกจึงมีการกันไว้ก่อนนะคะ แต่สุดท้ายนายเอกก็ได้ขึ้นไปนั่งม้าตัวเดียวกับพระเอก ฉากตรงนี้นะคะก็คือเป็นจังหวะที่พระเอกจะดึงนายเอกขึ้นม้านายเอกก็มองหน้าพระเอกนะคะ แล้วก็คิดว่าทำไมเราถึงไม่รู้ตัวให้เร็วกว่านี้แววตาคู่นั้นของเขาไม่มีวันมีความหมายอื่นใดอีก อะไรอย่างเงี้ย แค่คำบรรยายแค่เนี้ย อีฉันก็ฟินมากแล้วอะระหว่างที่ขี่ม้าอยู่นะคะ พระเอกก็ได้ให้หน้ากากกับนายเอก บอกว่าเพื่อป้องกันทหารหนานเยี่ยนบางคนอาจจะจำหน้านายเอกได้นะคะ ว่าเป็นจักรพรรดิรัฐเปย พอใส่หน้ากากเสร็จแล้วนะคะ นายเอกก็กะจะหันไปให้พระเอกดู พระเอกก็บอกไม่ต้องหันมา แค่เกรงว่าจะอดใจจูบเจ้าไม่ได้พอทั้งคู่มาถึงค่ายทหารนะคะ นายเอกก็ถูกดึงตัวให้ไปช่วยทหารที่กำลังบาดเจ็บอยู่ทันที พอตกเย็นทหารคนเดิมของเรานะคะ ก็มาคุยกับนายเอก บอกว่าเนี่ยมีหมอหญิงอีกคนนึง อยากจะไปเชิญให้มาช่วยนายเอกรักษา ซึ่งหมอหญิงคนนี้นะคะ ในนิยายดั้งเดิมก็คืออยู่ในหนึ่งในฮาเร็มของพระเอก แต่จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พอคุยตรงนั้นจบนายเอกก็ไปหาพระเอก แล้วแบบพอสารภาพไปนะคะ มีการแบบจับเนื้อต้องตัวกันบ่อยมาก พระเอกก็คือเดี๋ยวโอบเดี๋ยวกอด พระเอกก็ให้นายเอกเอนหลังพัก แล้วก็ชวนให้นายเอกนอนกระโจมเดียวกันนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้นอนด้วยกันนะ แต่คือเหมือนเออนอนในกระโจมเดียวกันเฉยๆ เช้าวันต่อมานายเอกที่ตื่นมาก็พบว่าพระเอกออกไปสนามรบแล้ว แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรมากนะคะ เพราะคนเจ็บเนี่ยก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ จนนายเอกไม่มีเวลาไปทำอะไรเลย และแล้วทหารคนเดิมของเราก็ถูกหามเข้ามา ซึ่งน้ำหวานจะเรียกทหารคนนี้ว่ารองเฉินนะคะจากนั้นนายเอกก็ช่วยรักษารองเฉินไป ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็มีการคุยกันโต้ตอบกันไปอย่างสนิทสนมนะ และรองเฉินก็พูดขึ้นว่าไม่เคยเห็นฝ่าบาทหรือว่าพระเอกเนี่ยสนิทสนมกับใครมาก่อนเลย เมื่อคราศึกก่อนๆเนี่ยก็สู้ไปไม่เสียดายชีวิต แต่ตอนนี้กลับรู้จักยับยั้งขึ้นมาแล้ว จากนั้นนายเอกก็ถามรองเฉินว่าเกลียดจักรพรรดิรัฐเปยไหม ซึ่งแน่นอนว่าคำตอบของรองเฉินนะคะ ก็บอกว่าเกลียด แล้วนายเอกก็ถามไปว่าแล้วตัวนายเอกล่ะ รองเฉินก็พูดจาดีดีนะคะ ชมต่างๆนานา จากนั้นทหารอีกคนนะคะก็เข้ามาประกาศว่าชนะศึกแล้วตอนนี้พระเอกก็กำลังกลับมานายเอกที่กำลังทำแผลให้ทหารอยู่นะคะก็เลยรีบลุกขึ้นไปว่าพระเอกกลับมาแล้วเนี่ยมีแผลไหมเป็นยังไงบ้างเป็นอะไรมากไหมส่วนทางด้านรองเฉินนะคะก็คือนั่งหน้าแดงอยู่ประมาณว่าเขินในความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะของพระเอกกับนายเอกพอพระเอกกลับมานะคะนายเอกก็เข้าไปหาพระเอกแล้วก็ดูแลทายาให้แล้วก็เตาะหนักอีกแล้วค่ะ พระเอกบอกว่าถ้าได้จูบนายเอกเนี่ยก็หายเจ็บแล้วแต่ด้วยความขี้เขินของนายเอกนะคะทั้งคู่ก็ไม่ได้จูบกันอยู่ดีและตัวนายเอกตอนนั้นเนี่ยก็มีเหมือนแบบ Angel กับ Devil สองข้างนะคะบอกว่าจูบหรือไม่จูบสุดท้ายนายเอกก็เลยก้มไปจูบที่แผลของพระเอกแทนนะคะแต่พี่เยี่ยนของเราเนี่ยมีหรือจะหยุดแค่นี้เขาก็ดึงนายเอกมานะคะแล้วก็จูบก็สุดท้ายก็คือจูบอยู่ดีนะคะแต่แล้วก็มีทหารคนหนึ่งรีบเข้ามารายงานเรื่องซะก่อนทำให้พระเอกเนี่ยก็ต้องรีบดึงนายเอกมาหลบไว้นะคะเพราะตอนนั้นนายเอกไม่ได้ใส่หน้ากากจากนั้นพระเอกก็บอกให้ทหารคนนั้นเนี่ยไปเรียกแม่ทัพมาและตอนที่แม่ทัพได้เข้ามาแล้วนะคะกำลังพูดรายงานต่างๆนายเอกก็มีการเดินผ่านแม่ทัพไปแม่ทัพก็คือมองอย่างมีเลือดในนะเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างหลังจากคุยกับพระเอกเสร็จนะคะแม่ทัพก็ไปสั่งทหารคนหนึ่งอย่างลับๆว่าให้จับตาดูนายเอกไว้ส่วนทางด้านนายเอกนะคะพอเห็นแม่ทัพก็นึกไปถึงนิยายดั้งเดิมแม่ทัพคนนี้นะคะไม่ถูกกับขุนพลหลี่ของเราเพราะตอนที่ขุนพลหลี่ทรยศรัฐเป่ยมาหาหนานเยี่ยนใช่ไหมพระเอกก็ได้มอบตำแหน่งขุนพลให้กับขุนพลหลี่แม่ทัพคนนี้เนี่ยก็เลยคิดกบฏสุดท้ายก็ถูกพระเอกแทงตายในดาบเดียวนะคะแต่เนื่องจากตอนนี้ขุนพลหลี่ของเราไม่อยู่แล้วนายเอกก็เลยคิดว่าแม่ทัพคนนี้เนี่ยก็คงไม่คิดกบฏไม่ได้คิดร้ายอะไรแล้วแหละและในคืนนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งไปทำลับๆล่อๆอะไรสักอย่างซึ่งเราก็ยังจะไม่รู้นะคะว่าคืออะไรกันแน่จากนั้นก็ตัดมาที่นายเอกนะคะกำลังมาดูอาการของรองเฉินและทั้งคู่ก็ได้คุยๆกันนะคะรองเฉินเนี่ยก็พยายามจะบอกให้นายเอกว่าเปิดใจและพยายามเกลี้ยกล่อมให้นายเอกเนี่ยบอกความรู้สึกตัวเองกับพระเอกได้แล้วจนสุดท้ายนายเอกก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วว่าจะบอกความรู้สึกของตัวเองกับพระเอกแต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะเพราะพอมีจังหวะเนี่ยเหมือนจะได้คุยกันละก็มีคนป่วยมาหรือจะได้คุยกันละทหารก็มาเอาตัวพระเอกไปอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่ก็เลยเออมันยังไม่ถึงโอกาสสักทีนะคะและตกดึกของอีกคืนนายเอกก็มานอนแช่น้ำอยู่แต่ก็ดันมีลิงตัวหนึ่งนะคะมาขโมยเสื้อผ้านายเอกไปนายเอกก็ลุกวิ่งตามลิงนั้นนะคะทั้งๆที่ยังโป๊อยู่และพระเอกก็โผล่มาข้างหลังนายเอกพอดีนะคะฉากนี้คือน่ารักมากๆนายเอกก็รีบหันกลับไปหาพระเอกเนี้ยแล้วก็แบบปิดตาพระเอกไว้จากนั้นพระเอกก็เอาเสื้อมาคลุมนายเอกไว้นะคะแล้วก็อุ้มนายเอกกลับค่ายและก็ได้มีการแบบเหมือนนายเอกอ่อยพระเอกเลยอะแบบว่าพี่เยี่ยนฉันหนาวอะไรอย่างนี้และพระเอกก็ได้มีการเหมือนเป่าขลุ่ยให้นายเอกฟังนะคะจากนั้นพระเอกก็ลองให้นายเอกเป่าค่ะแล้วก็แบบมีโมเมนต์น่ารักมาก แบบโมเมนต์นี้แปะรูปค่ะ แล้วก็จูบดึงขลุ่ยออกแล้วจูบอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจูบเดี๋ยวจูบ ตอนนี้หวานละมุนมาก จากนั้นพระเอกก็ถามหาคำตอบจากนายเอกอีก และพระเอกก็ได้เล่าเพิ่มเติมสารภาพความรู้สึกของตัวเองออกมานะคะ และในที่สุดนายเอกก็พูดเหมือนประมาณว่าอนุญาตให้พระเอก เอ็น ซี แต่พี่เยี่ยนของเรานะคะก็บอกว่าพรุ่งนี้ต้องไปออกศึกแล้ว ถ้าแบบว่าทำประมาณนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้นอนทั้งคืน แถมตอนไปออกศึกคงได้แต่คิดเรื่องเจ้าอะไรอย่างนี้ สุดท้ายก็ไม่ได้ เอ็น ซี กันนะคะ นายเอกก็แบบเออโอเค และบอกพระเอกไปว่างั้นถ้าพระเอกกลับมาเนี่ยเดี๋ยวข้ามีคำตอบดีๆให้ ตัดมาอีกทางนะคะ ก็มีทหารมารายงานแม่ทัพ บอกว่านายเอกเนี่ยคือจักรพรรดิรัฐเป่ยร้อยเปอร์เซ็นต์และก็ตัดมาที่ชายลึกลับคนก่อนอีก ซึ่งน้ำหวานคาดการวงเล็บว่าคาดการเองนะคะ ก็คือทหารที่มารายงานแม่ทัพนั่นแหละ ชายลึกลับคนนี้นะคะ ได้มีการรับสารส่งสารบางอย่าง ซึ่งในสารนั้นนะคะ เขียนไปว่าไม่ต้องห่วงมีแพะรับบาปแล้วเช้าวันต่อมานะคะ พระเอกก็ออกไปรบ ส่วนนายเอกก็รักษาคนไปตามปกติ เวลาก็ผ่านไปนะคะ คนเจ็บก็ถูกหามเข้ามาเรื่อยๆ และไม่ได้ยินข่าวจากพระเอกเลย จนกระทั่งแม่ทัพกลับมาที่ค่ายนะคะ แล้วก็บอกคนอื่นๆว่าพระเอกสิ้นแล้ว และยังบอกอีกว่าในค่ายเราเนี่ยมีไส้ศึก และก็แน่นอนอีกว่านายเอกนะคะ ถูกจับเพราะว่าเป็นจักรพรรดิรัฐเปย และก็ถูกใส่ร้ายต่างๆนานาว่าต้องเป็นไส้ศึก สุดท้ายก็ถูกมัดไว้ในที่ที่หนึ่งนะคะจากนั้นรองเฉินก็แอบเข้ามาหานายเอก รองเฉินได้ทำการตัดเชือกที่มัดนายเอกแล้วก็ช่วยนายเอกให้หนีออกไป ตัวนายเอกเนี่ยก็บอกรองเฉินว่าไม่เชื่อหรอกว่าพระเอกจะตายแล้ว เขาจะไปตามหาพระเอก รองเฉินก็เลยตัดสินใจจะขอตามไปด้วย ต่อมานายเอกกับรองเฉินเนี่ยก็กำลังซุ่มอยู่ที่พุ่มไม้นะคะ มองแม่ทัพของอีกฝั่งหนึ่งอ่ะกำลังพูดสั่งทหารว่าให้ตามหาพระเอก ถ้าไม่เจอศพก็ต้องตามหาจนเจอศพ ถึงจะบอกว่าตายแล้ว แต่ก็ต้องเจอศพเขาถึงจะมั่นใจว่าพระเอกตายจริงๆ และต่อมานายเอกกับรองเฉินนะคะ ก็ไปพบศพทหารหนานเยี่ยนอยู่คนหนึ่ง ซึ่งในมือของเขาเนี่ยกำสารบางอย่างไว้อยู่ และสารในมือของทหารคนนั้นนะคะ บอกว่าพระเอกอยู่ในถ้ำให้ไปช่วยพระเอกด้วยพอนายเอกกับรองเฉินไปในถ้ำนะคะ แน่นอนว่าก็เจอพระเอกและพระเอกก็ยังมีชีวิตอยู่ ทั้งสองก็เลยช่วยกันนะคะ จะแบกพระเอกออกจากถ้ำ แต่ก่อนจะออกก็เจอทหารอยู่ปากถ้ำพอดี นายเอกก็เลยตกลงกับรองเฉินนะคะ ว่าเดี๋ยวตัวเองเนี่ยจะล่อทหารไปอีกทางนึง ให้รองเฉินแบกพระเอกกลับไปอีกทางอะไรประมาณนี้ ก่อนออกไปนะคะ นายเอกก็ได้บอกกับรองเฉินว่าถ้าไม่ได้ข่าวคราวจากตัวเองเนี่ยให้บอกพระเอกไปว่านายเอกไม่ได้ชอบพระเอก ที่ทำไปเนี่ยเพราะอยากอยู่รอดเฉยๆต่างๆนานา คือพูดให้พระเอกอะเกลียดนายเอกไปเลย แต่สุดท้ายยังไม่ได้ออกจากถ้ำอยู่ดีนะคะ นายเอกก็คิดนั่นคิดนี่ แล้วก็หันมาบอกรองเฉินอีกที บอกว่าเปลี่ยนใจละ ให้บอกพระเอกไปว่าชอบ นายเอกชอบพระเอก อยากอยู่เคียงข้างพระเอก คือบอกต่างๆนานา จุดนี้ก็แบบมีความซึ้งนะทุกคน พอพูดตรงนั้นจบเนี่ยนายเอกก็เดินออกจากถ้ำไปล่อทหารไปอีกทางนึง แล้วก็ถูกจับได้ นายเอกถูกไอ้แม่ทัพฝั่งนั้นนะคะ แทงเข้าไปที่ขา แล้วก็สั่งแล้วก็ขู่ว่าบอกมาว่าเห็นคนไปทางไหนบ้าง นายเอกก็เลยพยายามชี้ว่าเออไปทางนั้น และไอ้แม่ทัพคนนั้นนะคะ ก็บอกว่าจะรู้ได้ไงว่าไม่โกหก นายเอกก็ตอบไปว่าไม่โกหกหรอก เพราะข้าเนี่ยยังอยากมีชีวิตอยู่ ข้ายังไม่อยากตาย ข้ายังมีคนที่อยากเจออยู่ อะไรประมาณนี้ และนี่ก็จบตอนที่ แปดสิบ นะคะทุกคน โอ้ยจบแบบอยากให้ลุ้นมันต้องลุ้นอีกแล้วนะ แต่ก็ยังดีที่การรอเนิ่นนานของเรามีความกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะคะ อย่างน้อยพระเอกนายเอกเนี่ยเขาก็ได้รู้ใจของกันและกันละ ก็มีความหวานต่างๆนานาเกิดขึ้น ยังไงก็คงต้องรอกันอีกสักพักกว่าจะได้คลิปใหม่ออกมานะคะ ชอบไม่ชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกน้ำหวานได้นะคะ แล้วรู้สึกว่าพี่เยี่ยนของเราเนี่ยรักแรงแค่ไหนก็คอมเมนต์บอกมาส่วนน้ำหวานก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย